สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Exclusive Car Rental มาดูกันว่าเรามีขั้นตอนการดูแลรักษารถยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้ารถกันก่อนได้เลยนะครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถนะครับ สิ่งแรกนะครับเราจะเห็นเป็นสองสี ก็คือสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ สีเหลืองคือเอาไว้ตรวจเช็ค ส่วนสีฟ้าคือสามารถเติมได้ อย่างเช่นตัวนี้เป็นที่เติมน้ำฉีดกระจกด้านหน้านะครับ ฮุนไดจะมีสองที่มีด้านหน้าและก็ด้านหลังรถนะครับผม เราเริ่มต้นจากอันดับแรก การวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องต้องจอดรถให้ประมาณสักสามสิบนาทีรอให้เครื่องเย็นก่อน แล้วค่อยดึงก้านวัดขึ้นมา เพื่อตรวจเช็คจะได้ระดับน้ำมันเครื่องที่แม่นยำและเที่ยงตรงนะครับ เริ่มต้นจากตอนแรก อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเช็คระยะมาใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องก็ยังใสอยู่ ปกติแล้วรถเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้จะเป็นสีดำ อันนี้คืออยู่ในระดับปกติครับผม ขีดบนและขีดล่าง จุดที่สอง น้ำมันเบรกจะเป็นสีเหลือง สามารถอ่านคู่มือได้เพิ่มเติมนะครับว่ามีความหมายว่าอย่างไรระหว่างดอทสามกับดอทสี่ น้ำมันเบรกถ้ามีถ้ามันลดระดับอย่าเพิ่งเติมนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกจะสัมพันธ์กับผ้าเบรก ถ้าน้ำมันเบรกลดระดับลง ต้องมีการตรวจเช็คว่ามีการรั่วหรือผ้าเบรกเริ่มเหลือน้อยหรือเปล่านะครับ เราค่อยตรวจเช็คกันว่าจะมีการเติมหรือเปลี่ยนถ่ายหรือไม่ น้ำมันเบรกฮุนไดคันนี้จะเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ กรองอากาศเครื่องยนต์ของ Hyundai เอช วัน จะเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรครับผม มาต่อกันที่จุดที่สี่ครับ เป็นน้ำยาหล่อเย็น ฝั่งนี้จะมีเขียนไว้ว่า L และ F ตอนตรวจเช็คแนะนำว่าต้องดับเครื่องประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำยาหม้อน้ำที่อยู่ในเครื่องยนต์ไหลกลับมาเหมือนเดิม มาต่อกันที่จุดที่ห้านะครับ นี่เรียกว่ากรองน้ำมันเชื้อเพลิง หรือเรียกสั้นๆว่ากรองดีเซลนั่นเอง อันนี้จะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรครับ เพื่อกรองไม่ให้น้ำมันเชื้อเพลิง หรือน้ำมันดีเซลไปอุดตันที่หัวฉีด แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตร อันนี้ก็เปลี่ยนที่ศูนย์บริการเรียบร้อยครับ รถคันนี้ จุดต่อไปเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ประมาณ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร เราจะตรวจเช็คกันทุกๆปี ว่าเราจะได้เราเราใช้รถทุกวันไหม ถ้าเราเป็นรถจอดเนี้ย ก็แนะนำให้สตาร์ทรถทุกๆหนึ่งสัปดาห์ เพื่อมีการชาร์จแบตเตอรี่ ไม่นั้นแบตเตอรี่เราจะเสื่อมครับผม ด้านหน้ารถก็จะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับในการดูแลรักษา แต่ถ้ามีจุดอื่นที่สงสัย อย่างเช่นมีจุดนี้ ขออนุญาตนะครับ อย่างเช่นจุดนี้ของ Hyundai H-1 จะมีเรียกว่า จุดเติมน้ำมัน power น้ำมัน power เราจะเปลี่ยนถ่ายกันทุกๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร เฉพาะรุ่น Hyundai H-1 นะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้เติม เพราะว่า จะมีขีดบนขีดล่างเหมือน น้ำมันเครื่องเลย ก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีอาการพวงมาลัยหนักหรือ มีน้ำมันหยด ก็ก้มดูที่ด้านล่างรถได้เลยนะครับ ว่าเป็นน้ำมันตัวไหนหยด อันนี้จะมี คู่มือบอกว่า จะต้องทำยังไง อย่างง่ายๆก็คือโทรหาศูนย์บริการขอคำปรึกษาก่อนว่าจะต้องทำยังไงบ้าง รถอาจจะขับไปไม่ได้เพราะว่า น้ำมัน power สัมพันธ์กับระบบพวงมาลัยและการควบคุมรถ อันนี้ค่อนข้างสำคัญ แต่ถ้ารถขยับไม่ได้แนะนำให้เรียก รถสไลด์ของศูนย์บริการได้นะครับ ศูนย์บริการใกล้บ้าน ที่ท่านอยู่ใกล้ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ เราไปดูในส่วนอื่นได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับของรถก็คือเรื่องยาง ยางเป็นชิ้นส่วนที่สัมผัสกับตัวถนน มากที่สุดนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะมีจุดเช็คยังไงบ้าง จุดแรกที่เราจะดูนะครับว่ายางของเราพร้อมใช้งานหรือไม่ เรามาดูที่ ยางของเรา จุดนี้ที่จุดเล็กๆเป็นร่องเขาเรียกว่าสะพานยาง จริงๆแล้วเราสามารถใช้ถึงจุดนี้ได้เลย แต่จริงๆเราควรใช้แค่ สอง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรครับ เพราะว่ายางจะมีเสียง ดังน้อยที่สุดนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีที่สุดนะครับ เราก็สามารถจริงๆเราก็สามารถใช้ถึงสะพานยางได้ แต่มันจะมีเสียงดังน่ารำคาญ นะครับ มันจะมี ในตัวรถสเปครถจะเขียนว่าเรารถคันนี้ Hyundai H วัน ปี สองพันยี่สิบสาม จะเติมลมที่ แรงดันเท่าไหร่นะครับ เรามาดู จุดนี้ได้เลยนะครับ จะเขียนอยู่ที่ขอบประตูฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ ปกติแล้วเราจะเติมที่ล้อหน้าที่แรงดัน สี่สิบ พี เอส ไอ ครับ ส่วนล้อหลังเราจะเติมที่ สี่สิบแปด รถคันนี้ใช้น้ำมันดีเซล จะเขียนไว้ว่าดีเซล บี เจ็ด อาจจะเติมผิดได้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเติมผิดปุ๊บ เราจะแนะนำให้ดับเครื่อง แล้วก็ ดูดน้ำมันเก่าออก แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไป แล้วก็เปลี่ยน ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ด้านหน้าหรือกรองโซลัส ครับ ก็จะมีประมาณนี้ก็สามารถใช้ต่อได้นะครับ มาดูในส่วนด้านหลังนะครับว่า มันจะมี ที่เติมน้ำยาฉีดกระจกด้านหลังอีกจุดหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดเดียวกันกับจุดที่ ดึงฝาถังน้ำมันฉุกเฉินในกรณีที่เราเปิดฝาถังน้ำมันด้านหน้าไม่ได้ เราก็เติมได้นะครับจุดนี้ แนะนำให้เป็นน้ำเปล่าหรือน้ำยาฉีดกระจกได้เลยนะครับ ตัวนี้ส่วนจุดนี้จะเอาจะเขียนว่า emergency handle ก็คือในกรณีที่ฝาถังน้ำมันเราเปิดไม่ออกเราสามารถดึงที่นี่ได้นะครับ ดึงพอประมาณนะครับ จุด โอเค หลายท่านคงสงสัยว่า Hyundai เอช วัน ปี สองพันยี่สิบสาม ในกรณีที่เกิดยางรั่วเราเก็บยางอะไหล่ไว้ที่ไหนนะครับ จริงๆแล้วอยู่ด้านล่างนี้เองนะครับ ในกรณีที่ยางรั่วหรือยางแตกนะครับ เราจะมี ชุดซ่อมหรืออุปกรณ์ถอดล้อยางฉุกเฉินไว้ให้ Hyundai เอช วัน เราจะอยู่ ใต้เบาะ ฝั่งคนขับด้านขวานะครับ เปิดอย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้ครับผม อันนี้เป็นแม่แรง อันนี้เป็นชุดซ่อมเครื่องมือ เราสามารถดึงออกมาได้เลยว่าเขาให้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ นี่คือประแจ เป็นทั้งประแจและตัวแม่แรงในตัวเดียวกัน เราไปต่อด้านหลังเลยนะครับว่าเราจะถอดล้อยางอะไหล่เรายังไง Hyundai เอช วัน จะมีที่เก็บยางอะไหล่ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้รถเป็นรถใหม่ เราสามารถใช้นิ้วเรา หมุนไปทางซ้ายได้เลย เปิดขึ้นมาแบบนี้ มันจะเขียนว่า Spare Tire แล้วก็เอาประแจตัวนี้ ที่สามารถขันล้อรถและถอดยางอะไหล่ตรงนี้หมุนเข้าไป แล้วหมุน ไปทางซ้ายได้เลยครับ แล้วยางเราก็จะร่วงลงมาเรื่อยๆ อยู่ด้านล่างครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถเอายางอะไหล่ ออกมาใช้แล้วก็เก็บยางที่เกิดอุบัติเหตุเข้าไปไว้เหมือนเดิมได้นะครับ และนี่ก็คือการดูแลรักษารถ Hyundai เอช วัน ปี สองพันยี่สิบสาม เบื้องต้นครับ ในกรณีที่เราเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างเช่นยางแตกอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถเอาตัวรอดกับสถานการณ์ต่างๆได้ และเช่นเคยนะครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Exclusive Car Rental ด้วยนะครับ และเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ